นี่ครับนกพิราบครับ ไม่รู้ทำไมครับ ปีกหักนะฮะ บินมา นอนอยู่ที่ข้างบ้าน บริเวณสนาม บ้านนะครับ อันนี้คุณเปิ้ลแกก็สงสารฮะ สงสารก็จะพาไปหาหมอ แต่ไม่รู้มันจะให้ความร่วมมือเปล่าเนี่ย ปัญหาคือมันจะให้ความร่วมมือไหมเนี่ย นะครับ ระวังเอาหน่อย มันยังไม่
บางคนอาจจะบอกว่ามันมีเชื้อโรคแต่ว่า ระมัดระวังเต็มที่ แต่สงสารมันค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเข้าไปในรถอะสิเนี่ยมัน จะปีนเข้าไปในรถจะเป็นเรื่องนะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี ไม่หนีลูกไม่หนี ไม่หนีนะ
กดไว้กดไว้ กดไว้
ไม่หนีลูก ไปหาหมอกัน
เก่งเลยแม่เนี่ยเอาเดี๋ยวมันบิน
เปิดเปิดเปิด
ไม่รู้ไหนเปิด เก่งเว้ยเพิ่น นี่ นั่นนั่นนั่นไงนั่นไง ระวังมันจะบินออกมา นี่ครับ เจ้านกไปหาหมอ อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าหงส์ปีกหักมั้งใช่ไหมแม่
มันคือนกพิราบ
นั่นแหละก็เปรียบเทียบหงส์
ซึ่ง
ว่าหงส์ปีกหักเปล่า
โอ้ยอย่าถ่ายใกล้มาก ซึ่ง บางคนอาจจะบอกว่ามันมีเชื้อโรคมันก็ใช่แหละแต่มันมาแบบไม่สบายในบ้านเราอ่ะจะปล่อยให้มันตายคาตาก็
ก็ใช่ที่เนาะ
ไม่ได้หรอก เอามันไปหาหมอลอง
แต่มันฉลาดเนาะ
มันฉลาดมากเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปนั่งคุยกับมัน
เออ
แล้วบอกว่า ไหวไหม
อ๋อ
ไหวไหมลืมตาหน่อยมันก็ลืมตาด้วยนะเฮ้ยมันรู้จริงแล้วนี่ดูสิเห็นไหมมันเข้าไปใต้รถเนี่ย
เออมันหนีเข้าไปอยู่ใต้รถอะพยายามหนีนะ
มันฉลาดนะ
ดูดิ สิ่งมีชีวิตนี่มันต้องเอาตัวรอดอะนะสัญชาตญาณอะ มันก็ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจมนุษย์
แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเราก็จะใส่แมส ตอนนี้เราก็
ไอ้มนุษย์ก็ไม่ไว้ใจมัน
ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ทำอะไรหรอก
เอาละ ได้บุญได้กุศล ช่วยชีวิตสัตว์ ทำไปเถอะ แต่ตอนนี้มันกระพือปีกจังเลยอะข้างหลังรถเนี่ย
ไม่มันมีกล่องมันมีแบบว่าเป็นร่อง หน้าปากซอยเองแป๊บเดียวเปิดแอร์เย็นๆมีเพลงฟังด้วย
ไม่เดี๋ยวจะร้องเพลงหงส์ปีกหักให้มันฟัง ตอนมันเสร็จแล้วเนี่ย
บ้า
นะ
โหถ้ามันรอดนะสาธุ
สาธุ
สงสารมันนะ มันก็ไม่อยากตายเหมือนเราแหละ
ใช่ทุกชีวิตก็ รักตัวเอง
รักชีวิต
รักชีวิต นะแต่เราก็ใส่หน้ากากแน่นหนานะ
ใช่
ปิดปากปิดจมูกนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่ถุงมือ
เมื่อกี้ก็ใส่ถุงมือนะเห็นไหม
โอเคครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับให้มันมีชีวิตรอดปลอดภัย สาธุ ถึงมือคุณหมอไวๆ